เฮ้อวันนี้เราโชคดีจริงๆ ในที่สุดไอ้ตระกูลโจสตาร์ที่ตามรังควานกูมา100 กว่าปี มันเนี่ยก็ตุยจนหมดแล้ว มึงเนี่ยกำลังเดินกลับไปที่ปราสาทกำลังจะกลับไปนอนชิลๆอยู่ที่ห้อง แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีรถแมคโครลอยมาตรงหัวมึง บูม ไอ้โจทาโร่เนี่ยยังไม่ตาย สุดท้ายมึงเนี่ยโดนมันตอกกลับ โดยการที่มันเนี่ยก็มีพลังหยุดเวลาเหมือนกับมึง มันเนี่ยรอให้มึงเนี่ยใช้หยุดเวลาก่อน เพื่อที่โจทาโร่เนี่ยจะใช้หยุดเวลาในตอนที่มึงติด cooldown อยู่นะ และมึงเนี่ยก็หลงกลของมันเว้ยทำให้มึงเนี่ยโดนหยุดเวลาใส่และไอ้โจทาโร่เนี่ยมันก็ทำหน้าเกใส่มึงแล้วก็เดินมาช้าๆพร้อมกับพูดว่าเดี๋ยวฉันขอสุดหยอสุดต่อสุดพอซีมอซองหอใส่ไข่นายหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็จบโบนัส หลังจากที่มึงตายไปนะนรกเนี่ยเต็มยมบาลเนี่ยเลยส่งมึงกลับไปเกิดใหม่ในยุคของ Steel Ball Run นะคราวนี้มึงเกิดมากากกว่าเดิมมาก เพราะว่าพลัง Stand ของมึงเนี่ยก็ไม่มี มึงเนี่ยใช้ชีวิตขี่ม้าไปวันๆแล้วก็ได้มาลงแข่ง Steel Ball Run นะมึงเนี่ยได้รับข้อเสนอดีๆจากนายกรัฐมนตรีว่าให้ไปกำจัดพวกโจสตาร์เอาอีกแล้วชื่อนี้มันกลับมาอีกแล้ว ด้วยความแค้นจากชาติที่แล้วทำให้มึงเนี่ยยินดีที่จะทำภารกิจนี้ แต่ในการแข่งขันครั้งนี้ไอ้โจสตาร์เนี่ยมันก็มีคู่หูเนี่ยที่เก่งใช้เล่นเหมือนกันนะนั่นก็คือไจโรเซปเปลีมึงเนี่ยพยายามจะกำจัดพวกมัน แต่ก็ทำพลาดมึงเนี่ยโดน Stand ชื่อ Scary Monster เนี่ยกัดตอนต่อสู้แล้วก็ติดเชื้อกลายเป็นไดโนเสาร์แต่มึงเนี่ยก็สามารถควบคุมไวรัสนั้นได้ แล้วก็แย่งชิง Stand Scary Monster มันเป็นของตัวเองนะพอมึงเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ประธานาธิบดีก็เห็นแววในตัวมึง แล้วก็ชวนมาทำภารกิจเก็บชิ้นส่วนศพของพระเยซูทำให้มึงเนี่ยสนใจแล้วก็อยากจะได้ชิ้นส่วนศพพวกนี้มาใช้เองนะ แต่สุดท้ายมึงก็โดนวาเลนไทน์หักหลัง ชีวิตมึงแม่งเศร้าชิบหาย สุดท้ายมึงก็โดนมันหลอกใช้ จนวาระสุดท้ายมึงก็โดนโจสตาร์กำจัดอีกแล้ว จบ มึงไม่เกิดใหม่แล้ว แต่เอาจริงป่ะ มึงแม่งก็ไปเกิดใหม่จักรวาลอื่นของโจโจ้อีกเยอะเลย